กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ อาร์ ซี นะ รถคันนี้มันสตาร์ทติด มันสตาร์ทติดแต่ว่ามันเอาน้ำมันล่อ พอเอาน้ำมันล่อนะครับ แล้วพอน้ำมันล่อที่มันดูดเข้าไปมันหมด มันก็ดับ ทีนี้ผมก็ลองถอดคาบูมาเช็ค ก็ถอดแค่เนี้ยนะ ยังไม่ได้เช็คข้างในนะ ถอดคาบูมาเช็คนะครับ ปรากฏว่าเจ้าของเก่าเขาก็ทำการใส่น้ำมันดูแล้ว เพราะว่ามันยังมีน้ำมันในคาบูเนี่ย มันมีน้ำมันในคาบูอยู่นะเว้ย ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มันมีน้ำมันในคาบูแต่ว่ามันสตาร์ทไม่ติดนะครับ มันสตาร์ทไม่ติดแล้วก็ทำยังไงก็ไม่ติดนอกจากจะเอาน้ำมันล่อ เรามาลื้อดูปัญหาไปพร้อมๆกันว่าเราจะเจออะไรนะ อันเนี้ยที่ดูๆเนี่ยคือเขาน่าจะเปลี่ยนแผ่นลีดมาแล้ว เพราะว่าเห็นคราบกาวเยอะไม่หมดเลย หรือว่าหรือว่าลีดมันไม่ดีผมก็ไม่รู้นะ มา มาดูกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะเช็คคาบูก่อนนะครับ ยังไม่เช็คลีดนะ เพราะคิดว่าส่วนมากมันจะมีปัญหาที่คาบูนะ แล้วก็ไอ้พวกตระกูล อาร์ ซี เนี่ย ที่เห็นเห็นมาเนี่ย เห็นเขาว่าเวลาเราถอดถอดน็อตถ้วย สามสี่ ตัวเนี่ย ถอดออกปุ๊บประกอบเข้าไปใหม่ น้ำมันแม่งชอบรั่ว <laughs> น้ำมันรั่วซึมนะครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวมาดูกัน คือกลิ่นน้ำมันที่ผมได้กลิ่นเนี่ยแม่งกลิ่นน้ำมันบูด น้ำมันเก่ามาก โอ้โห ท่านผู้ชมดูดิ น้ำมันบูดแบบบูดจริงๆอ่ะ แต่ผมคิดว่าคาบูอ่ะมันน่าจะไม่ดูดน้ำมันนะ ไอ้เหี้ยจะเอาตัวเดินเบาออกไหมวะเนี่ย ผู้ชมเห็นป่ะ ไอ้พวกเนี้ยมันคือส่วนหนึ่งคือคราบออโตลุปนะครับ แบบคนที่แบบชอบผสมถังเนี่ย มันเป็นคราบออโตลุปพอเราไม่ได้ใช้นานๆแม่งจอดนานๆแล้วแม่งก็ตกตะกอนเป็นเงี้ย มันผสมกับน้ำมันนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละผู้ชมเคยสังเกตอ่ะ อันเนี้ยคือนมหนูเดินเบาเนี่ย มันอยู่ค่อนข้างจะลึกนะ อันนี้เป็นของของ อาร์ ซี เนาะ มันเอาออกนะ อาร์ ซี มันยังเอาออกนะ แล้วรุ่นอื่นๆส่วนมากก็เอาออก แต่ทำไมพวก ที แซด มันเอาไม่ออกวะ นี่ติดข้างในแล้วเนี่ย อ๋อออกมาละ เนี่ย แล้วแม่งชอบติดอยู่ข้างใน อันนี้ อันนี้ใช้นมหนูตัวเดียวกับ ที แซด อาร์ วี อาร์ ได้นะครับเนี่ย ตัวเดินเบาเนี่ย ตัวเดียวกัน เพราะว่าพวกตระกูล เอ่อ มิคุนิเนี่ย ก็จะใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ ไคฮินก็จะใช้ได้ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกัน อันนี้แม่งน่าจะตันหรือเปล่าวะ น่าจะแม่งตัน เนี่ยส่วนมากอะที่พวกนมหนูอากาศมันตันน่ะ มันจะมีสาเหตุหลักๆอยู่ประมาณ สองสาม สาเหตุ สาเหตุที่หนึ่ง ผสมถัง ผสมถังเนี่ย เวลาจอดนานๆผมบอกท่านผู้ชมมันเป็นตะกอนนะ มันตกตะกอนเงี้ย ลงน้ำมันแล้วตกตะกอนเงี้ย ไอ้คราบที่แม่งอยู่ตรงเนี้ย แม่งก็เข้าไปอยู่ในนมหนูด้วย เนี่ยเห็นนะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ กล้องไม่เห็นอีก กล้องโง่อีก โอเคช่างมัน <laughs> มันจะมีพวกคราบเขียวๆเนี่ยติดตามนมหนูนะครับอยู่เยอะพอสมควรเลยนะ น่ะคือคราบโอโตลุปสอง เปลือยกอง เพราะที่ชอบเปลือยกองเนี่ยพวกเศษขี้ฝุ่นอ่ะมันจะเข้าไปในคาบูเว้ย มันจะเข้าไปมันเข้าไปมันจะไปอุดตันนะครับมันจะไปอุดตัน <laughs> มันจะไปอุดตันตามพวกตัวเนี้ย พวกตัวที่ว่ามันจะเข้าไปได้แล้วมันก็จะไป ทำลาย แผ่นลีดของเรานะครับทำให้แผ่นลีดอ่ะมันเป็นรอยหรือว่าอาจจะแตกได้นะอีกอย่างสนิมในถัง นะครับถ้าถังเป็นสนิมเยอะมากๆเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันว่าน้ำมันเนี่ยมันลงทางนี้ มันออกมาทางนี้ น้ำมันมันออกมาทางนี้ มันก็เข้ามาอยู่ในถ้วยพอมันอยู่ในถ้วยเนี่ย มันก็ต้องเครื่องเครื่องยนต์มันก็ดูดน้ำมันมันก็ดูดน้ำมันผ่านตัวนมหนูเนี่ย พวกเศษขี้ฝุ่นเศษอะไรมันก็ไปออยตามเนี่ย นะครับมันก็ไปอุดตันทำให้สตาร์ทติดยาก มา เดี๋ยว มาแทงนมหนูนะครับไม่แน่ใจว่า ว่ามันจะผมจะมีอะไรวะ ว่าผมจะมีไอ้ก้านที่เล็กพอแทงมันได้หรือเปล่านะเพราะว่าพวกรถรถร้อยซีซีพวกเนี้ยมันจะใช้เบอร์เล็กมากๆอาจจะแทงไม่ได้ด้วยซ้ำนะต้องใช้พวกสายไฟนะครับสายไฟทองแดงเงี้ย น่าจะแทงไม่ได้วะ ไม่ได้เข้าไม่ได้เล็กเล็กมาก เล็กมากท่านผู้ชมเข้าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมทำความสะอาดมันแล้ว จนมันน่าจะ กล้องโง่วะเฮ้ย มัน อืม อ่ะผมผมเอ่อได้ทำการทำความสะอาดนะครับเอาทองแดงต้องใช้ทองแดงนะไม่ใช้ใช้ตัวนี้ไม่ได้มันเข้าไม่ได้เพราะตัวมันใหญ่มาก แล้วรูมันเล็กนะครับ เราต้องใช้พวกสายไฟทองแดงเนี่ย แทงให้มันทะลุนะ แม่งมีแต่คราบเหนียวพวกคราบวัตถุคราบขี้ดินคราบอะไรเต็มไปหมดนะครับ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะติดไหมนะ โอ้โอ้โอ้น้ำมันรั่วน้ำมันรั่ว มาลุ้นกันนะ น้ำมันไม่มานะครับ ไม่รู้ว่าไม่ลงคาบูเปล่า เออน้ำมันไม่มาเลยนะครับ มันเหมือนน้ำมันมัน เหมือนคาบูแม่งไม่จ่ายน้ำมันอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามีน้ำมันไหลออกมาจากถ้วยไหม โอ้ยน้ำมันไม่เข้าคาบูอ่ะ ตายห่าน้ำมันไม่เข้า ปกติให้กูหรอก ลูกลอยแม่งค้างแล้ววะ น้ำมันไม่เข้านะครับท่านผู้ชม คาบูไม่ไม่มีน้ำมันไหลออกมาเลย ทีแรกทีแรกเหมือนแม่งไม่ดูดน้ำมันพอทีนี้น้ำมันแม่งไม่เข้า กูจะต้องทำยังไงเนี่ยเป็นไปได้ไงวะ อ๋อไอสัตว์สายตัน โหไอเหี้ยชีวิต สัตว์สายตันเอาใหม่เอาใหม่ ถือว่าถือว่าเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายแล้วกัน เดี๋ยว ผมจะใส่น็อตคืนไปนะครับ ใส่น็อตถ่ายน้ำมันคืนไป น้ำมันนี่เข้าคาบูนะ ฟองอากาศขึ้นมาเต็มเลย ถ้วยแม่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอวะท่วมไปแล้วมั้งเนี่ย ฟองอากาศยังไม่หมดเลย โอเค ฟองอากาศหมดนะครับมามาดูว่าสตาร์ทติดไหม ไม่ติดเหมือนเดิม น้ำมันมาเว้ย ติดเว้ย เดี๋ยวผมผสมมอเตอร์ลูปลงไปหน่อยดีกว่าว่ะผมลืมฟังเสียงเครื่องเหมือนแม่งหนืดๆอ่ะ เหมือนเหมือนจะได้ยินเสียงหัว เหมือนจะนะ เออมันเดินเบาไม่อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวลอง ลองปรับอากาศออกมาอีกหน่อยนะครับ เบาไม่นิ่งเบาไม่นิ่งแล้วก็มีเสียง เสียงดังมากๆนะครับเสียงกลาวดังมากๆเลย ไม่รู้ว่ามันดังมาจากข้อหรือลูกนะ แต่ที่คิดๆนะคิดว่าน่าจะเป็นข้อว่ะน่าเป็นเสียงก้านมากกว่านะ แล้วก็คงจะผสมผสมกับแหวนด้วยแหละ มานะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า เออไม่ร้อนเท่าไหร่ ว่า ในเนี้ยเราจะเจออะไรเนื่องจากว่าแม่งเสียงดังมากจริงๆเขาก็ทำมาแล้วล่ะแต่ผมไม่รู้เขาทำอะไรมานะเหมือนจะเปลี่ยนประเก็นมานะครับ ประเก็น ทั้งฝาทั้งเสื้อนะ จะเจออะไรที่น่าเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่า เออ อันนี้สกปรกมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะน้ำมันจุดระเบิดไม่หมดก็ได้ เดี๋ยว เฮ้ยข้างในมันก็ใสนะเว้ยเดี๋ยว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  ทำด่วน เฮ้ยมันไม่เป็นรอยนะเว้ยไม่เป็นรอยอะไรเลยนะ นี่แม่งลูกไซส์อะไรมาเนี่ย เนี่ยประเก็นเขาก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับเนี่ย อ๋อคันนี้อัพเป็นห้าสี่แล้วเหรอ โอ้โหท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยไม่ดังไม่ดังก็แปลกละ ดู ดูนี่ดูนี่ <coughs> โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ดังก็แปลกแล้ว น่าจะไม่ได้ดังก้านแล้วนะน่าจะดังลูกนะครับ น่าจะดังแหวนอะ เดี๋ยวเดี๋ยว แม่งขึ้นไม่สุดวะ เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือหนึ่งหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้รถสตาร์ทติดยากแล้วก็เดินเบาไม่ค่อยจะอยู่นะครับเพราะว่ากำลังอัดอะมันรั่ว เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นนะ ขยับขนาดเนี้ย เนี่ย นะครับ มันทำให้รถอะไม่มีกำลังอัด แล้วก็ทำให้เกิดเสียงดังนะครับ เพราะว่ามันหลวม เดี๋ยวต้องรื้อเช็คอีกทีนะว่า ว่าจะคว้าน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวอะไรครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ผมดูฝา ไอ้เหี้ยมีแบบมีแต่งมาด้วย ดูเป็นรอยเลย ไม่รู้แต่งอะไรมาใช้อะไรแต่งมาไม่รู้นะครับน่าเข้าโรงกลึงมากผมอยากเข้าโรงกลึงไปปาดฝามากๆเลยนะครับ เออมันก็ออกนะ ปอกไม่ก็จะว่าไม่มีรอยก็ไม่ได้ มีรอยนะครับ ตรงนี้เป็นรอย นี่เป็นรอยใช้งาน ถากมานิดหน่อย เสื้อไม่แยง ไม่ปอก มั้ง ก็ต้องไปปอกอยู่แล้วล่ะ มันก็ค่อนข้างจะชุ่มฉ่ำนะ อ๋อลูกสูบนี่มัน อือหือ เขาก็เอาออกมาขัดแล้วนะ เหมือนจะเคยติดแล้วออกมาขัด แต่แหวนนี่ผมรู้สึกว่ามันจะดูกร่อนๆนะ ไซส์สองร้อยมันก็ห้าสิบสี่เนาะ แหวนเนี่ย แต่ที่สัมผัสเนี่ยมันดูบางมากเลย โอ้โห ท่านผู้ชมดู ดูแหวนห่าง ไอ้เหี้ย ห่างโอ้ย แม่งกี่มิลวะเนี่ย โอ้โห ห่างเกิน ห่างเกินไอ้เหี้ย ซื้อ ซื้อลูกไซส์สองร้อยห้าสิบมายัดใส่ใช้ได้ปะเนี่ย อันนี้จริงๆอะผมไม่อยากคว้านนะ ไม่อยากคว้านแต่ถ้าจำเป็นก็ต้องคว้านนะครับ เพราะว่ามันหลวม มันหลวมมากเลย ใช้คำว่ามากอะ มันถึงสตาร์ทติดยากนะครับ แล้วก็เดิน เดินเบาไม่นิ่ง พอกำลังอัดนะมันรั่ว โอเคนะผู้ชม คลิปนี้เดี๋ยวเราฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะได้มาฟิตเครื่องเจ้าคันนี้กันนะ คลิปนี้ไม่มีแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ